สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ นะครับ กลับมาที่ไร่ภูริพัฒน์ครับ ของถอกแก่ครับถอกแก่บรรทัดทองเด้อ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดร พี่น้องที่บ้านข้างเคียงผมนี่แหละครับ เบิ่งเพิ่นสิตัดบัดเนี่ย มันเลยล่องเอายากมันลุมครับพี่น้องมันบ่แม่นหยังดอก ที่เขาตัดนี่ก็คือมันล้มนะครับ ไม่ใช่อะไร แต่ว่ามันประหยัดเวลาได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าคนงานอยู่กับเพิ่น ก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะเพิ่นก็บ่อยากถิ่มคนงาน นะครับ มันก็สิปั้นจังซี่ล่ะพี่น้อง ให้ก่อนใส่คนตัดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าก็ได้เร็ว นะครับเป็นของช้าง tractor นะครับ ขนาด ว่าง เพิ่นก็สิมาว่างกองจังซี่แหละครับพี่น้อง เออดำลงดำลงดำลง เฮ็ดยากอยู่เด้อครับเฮ็ดอ้อยแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเพราะว่า ตรงนี้ นะครับพื้นที่ตรงนี้สังเกตได้เลยว่าเป็นที่ชุ่มน้ำมันหุ่ม มันเลยอ้อยเกิดงามน้ำมันเลยเอายากครับ เคยถามเฒ่าแก่น้อยแล้วเพิ่นบอกว่า เอ่อ ทำไมไม่ใช้รถตัดอ้อยนะครับน้องเขาก็บอกว่ามัน ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนี่ยนะครับมันมันสูงมากขนาดน้องน้องเขาเรียนช่างกลนะครับ เพิ่นยังออกปากจังซี่แต่ว่าถ้าเป็นเพิ่นหัวเขาก็ว่า เขาก็สนับสนุนแหละเพราะว่า ถ้าอ้อยบักระดับ สามพัน ห้าพัน ตันเนี่ยเพราะว่ามันใส่รถตัดเนี่ยมันก็เข้าทางง่ายนำ แต่ว่าเพิ่นสิห่วงคนงานเพิ่นนำเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันมาโดนแล้ว นะครับก็สิตกงานไปอีกแต่ว่านี่เพิ่นก็เอามาใส่อย่างนี้เฮ็ดนำไปนำเนี่ย เงาเลยครับอ้อยนี่เงาเด้เงาเด้ เดี๋ยวมันก็สิถอยมาเอา มันจำเป็นต้องใส่คนเล่มอยู่ครับเพราะว่าอ้อยมันงามหม่องนี้ ถอยถอยระวังรถเด้อครับแม่เอ้ย เป็นรถมือรถมือรถรถไถมือสองครับ <coughs> ตัวนี้น่าสิมาจากญี่ปุ่นเลยมั้งเนี่ย นะครับ เบิ่งบรรยากาศในไฮ่อ้อยครับ ผมบ่ค่อยได้เจอจังว่ามันจังๆจักทีจักเทื่อพี่น้อง ช่วงมันสั่นครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ มีระบบการตัดอ้อยนะครับทุกชนิดทุกประเภทนะครับตั้งแต่คนตัดแบบดั้งเดิมนะครับ รถตัดแบบอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบนะครับรถตัดกึ่ง ใช้พ่วงข้างรถไถก็มีนะครับ รถตัดอ้อยที่เป็นใช้ของ รถกระเช้าก็มีให้ชมนะครับ นะครับ กระบวนการบำรุงรักษาอ้อยตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ปลูกนะครับยันตัดนะครับมีครบแล้วก็ไล่มันสำปะหลังนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนะครับรถเกี่ยวข้าวของทีมงานช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรเองนะครับ มีสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ดูนะครับหลากหลาย นะครับ แต่สาระหลักจะอยู่ในวงการการเกษตรนะครับ ขณะนี้นะครับเป็นภาพที่ท่านกำลังรับชม รถตัดอ้อยแบบพ่วงข้างนะครับ เป็นสีแล้วแล้วอะไรพี่น้อง แปลงนี้มันบ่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 ปกติถ้าปกติมันก็ได้ใส่รถตัดแล้วก็คนคนตัดนี่แหละก็แล้วแล้วสิบ่ได้ใส่คนหลายแต่ว่าเพิ่นนี้เพิ่นจ้างคนมาเพราะอ้อยมันล่มครับ อ้อยมันงามครับเพิ่นบำรุงอ้อยดี ปุ๋ยดีน้ำดีครบสูตรนะครับ ขอบคุณพี่น้องบรรทัดทองได้ครับ อันนี้ ว่ามีเด็กน้อยเด้อครับมีแต่ผู้หญิง บางคนไปไทยก็เห็นว่าใช้แรงงานเด็กว่าซั่นเอาบ่แม่นเด้อ มันบ่แม่นเด็กน้อยเด้ออยู่นี่เพิ่นก็มีแต่ผู้สาวว่าง่ายๆ <coughs> เห็นเอาตัวน้อยๆบ่แม่นเด็กน้อยเด้อ <laughs> ฝรั่ง ฝรั่งมันที่บอกว่าโอ้ยแรงงานเด็กว่าซั่น <laughs> ครับแม่บ้านมีแต่แม่บ้านครับ พ่อบ้านเพิ่นขึ้นอ้อยครับให้เนี่ยเอาลบครับมาแล้วครับ